บางคนก็จะมีภาพจำว่ากันแดดแบบ physical เนี่ยทาแล้วต้องหน้าลอยหนักผิว วันนี้ก็เลยจะมาป้ายยา KA UV Sunscreen Sensitive Skin เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  ก่อนใช้เนี่ยให้เขย่าก่อน ตัวนี้นะครับ Dermatologically Test นะครับ คืออ่อนโยนมากผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะครับ ไม่ใส่น้ำหอม ไม่ใส่แอลกอฮอล์ มากับนวัตกรรม Ultra Lock Protect ซึ่งประกอบด้วย Hyaluronic Acid Alginate Pullulan เรียงตัวกันเป็นตาข่าย ปกป้องผิวจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มลภาวะ ควันฝุ่น ควันบุหรี่ แล้วก็ควันรถ รวมถึงช่วยเคลือบผิวป้องกันการสูญเสียน้ำจากผิว เนื้อเป็นเนื้อน้ำนมเกลี่ยง่ายซึมไว มี Moisturizer Complex คือกลีเซอรีน ยูเรีย trehalose แล้วก็ L-serine มาในเทคโนโลยี Sustained Release คือจะค่อยๆ ปล่อยสารให้ความชุ่มชื้นกับผิวทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นยาวนาน Finish คือสบายผิวมากไม่วอกไม่ลอย ตัวนี้ very water resistant นะครับ กันน้ำสูงสุด แปดสิบ นาที แล้วก็ reef friendly นะคะ ฟิลเตอร์กันแดดเนี่ยเป็นมิตรกับปะการัง ระหว่างวันเนี่ยก็คุมมันระดับหนึ่งไม่เหนอะหนะไม่แสบตาเสื้อไม่เหลือง แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ physical เนี่ยคืออ่อนโยนมากสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุ หก เดือน คนท้องวัยรุ่นเป็นสิวผิวแพ้ง่าย หรือว่าหลังทำหัตถการ ที่สำคัญคือเนื้อดีทาง่ายประสิทธิภาพดี เหมาะกับแดดเมืองไทยสุดๆ